อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ เพื่อนๆทุกคน เช้านี้เรามาเฝ้ามองพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่บ้านเรา ที่เห็นเป็นหัวหมูภูเก้านะคะ